น้องเคยได้ยินเสียงนี้หรือเปล่า หมูหมูหมู น้องเคยได้เห็นหมูอ้วนหรือไม่ เจ้าหมูสีชมพูวิ่งอยู่นั่นไง เจ้าหมูสีชมพูวิ่งผ่านไวไว อ้วนกลมปุ๊กลุกพุงใหญ่ วิ่งเล่นกันไปมา อูดอูดอูดน้องเคยได้ยินเสียงนี้หรือเปล่า หมูหมูหมู น้องเคยได้เห็นหมูอ้วนหรือไม่
นี่เป็นยังไงเนี่ยโตเป็นหนุ่มแล้วไงเนี่ยฮะ
กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปลาปู
ทำไมอย่างนี้อ่ะ น้องพอส
อาบน้ำในคู
ทำไมหนูไม่กินข้าวมั้งเลยอ่ะฮะกินน้อยจังเลยลูกหืม เบื่ออาหารเหรอลูก
กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำเร็วไว
ดูดิเนี่ยหมดเลยอ่ะโอ้โหดูดิน่ะ
เจ้าเป็ดค่อยๆเดิน บายบายพี่หอยปูปลา กาบกาบกาบเป็ดน้อยเจอช้างตัวใหญ่พี่ช้างเดินมาเร็วไว ทักทายสวัสดีกัน
มันเป็นยังไงล่ะฮะ มันโตเป็นหนุ่มแล้วเหรอ
แรนแรนแรนพี่ช้างเสียงดังทันใด เราจะไปอาบน้ำลงเล่นน้ำ
ทำไมไม่กินข้าวมั่งเนี่ยฮะลูกน้องพอส
เจ้าเป็ดชวนเพลินทันใด
พูดอย่างเดียวเลยมันเป็นไงเนี่ยฮะ
ช้างชูงวงแกว่งไกวเราเดินไปด้วยกัน กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลองตาก็จ้องแลมองเพราะในคลองมีช้างชูงา กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคูตาก็จ้องแลดูช้างในครูอาบน้ำเพลินเพลินเย่เย่
เนี่ยเพลงยายก็เปิดให้ฟังแล้ว ฮะข้าวยายก็ป้อนเนี่ยฮะ ฮะแล้วยังไงเนี่ยยายไม่เข้าใจเนี่ยฮะยังไงเนี่ยทำไมไม่กินข้าวเนี่ยแล้วจะพ่นอย่างเดียวเนี่ยเป็นไง ฮะ
ไก่จ้าไก่ ไก่กุ๊กกุ๊ก ตัวปุ๊กลุกกลมกลมขาวขาวเจ้าไก่นั้นตื่น
อ้าวทำไมอย่างนั้นล่ะน้องพอส ทำไมอาทิตย์นี้เป็นยังไงไม่กินข้าวเนี่ยโตเป็นหนุ่มแล้วเหรอ แล้วทำไมหนูไม่กินข้าวลูกฮะ กินดิ
ไก่จ้าไก่ ไก่
โอ้โหเนี่ยดูดิ เนี่ยดูดิเนี่ยจานหนึ่งเนี่ยพ่นหมดเลยเนี่ยจะเอายังไงกับคุณยายเนี่ยฮะ
ข้าวเปลือกบนหิน
ฮะ นั่น
สะบัดก้นกินแสนฟินแสนมัน
ฮะ จะเอายังไงกับคุณยายเนี่ยฮะ
จ้าไก่ ไก่กุ๊กกุ๊
ตัวปุ๊กลุกกลมกลมขาวขาวเจ้าไก่นั้นตื่น ตื่นขึ้นมาแต่เช้า
อือหือไม่ไหวนะ อย่างนี้ไม่ไหวนะลูก มันจะผอมนะ